สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องดาวดังกูนะคะ วันนี้หนูจะพามาดูรถที่ Impact Motor Expo กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
อันนี้เป็นรุ่นอะไรรุ่นอะไรมา
รุ่น Audi
เออ
รุ่น Audi สวยมากสีเทา
คันนี้อะ
คันนี้สีน้ำเงินแต่หนูว่ามันก็สวย อันนี้จะเป็นตัวใหญ่จะเป็นตัวเล็ก
ไม่เปิด
พี่โมแต่วันนั้นที่หนูไปกับพ่อหนูคิดว่าหนูสบาย
โคตรสวยเลยว่ะ
ที่ร้านดีกว่า ฮะ
โคตรสวยนะวาเนาะ
สวยมาก
อุ้ยอันนี้รุ่นอะไรเนี่ยวะ
อันนี้รุ่น Lexus
เป็นรุ่นอะไรอะ
Lexus ไง
รถไฟฟ้าเหรอ
ไม่ แล้วแม่ไปอยู่ เป็นรถเติมน้ำมัน
เหรอ มันรถไฟฟ้านะวะ
บางคันก็มีไฟฟ้า แต่หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีไฟฟ้าหรือเปล่า
อือหือสวยจัดเลยนะวานะ
สวยมาก
นี่โตโยต้าคันใหม่นี่วะ
นี่คันนี้แหละที่นึกอยู่
นี่วาไปดู BYD ดิวะ BYD เนี่ย
อุ้ยน่ารักมาก
โอ้โห
โอ้หรูหราหมาเห่า
โอ้โหหมาเห่าเลยเหรอ
นี่รถในฝันหนูนี่
โอ้โห
นี่รถในฝันหนู
มี2 คันเอาให้มากับป๊า
นู่นวะพอเช่อยู่นู่น
ไหนอะปอร์เช่
นู่นทางซ้ายนู่น
นั่นแหละที่หนูจะพาไปมา
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆไปค่อยๆไป
อยากไปดูปอร์เช่
จะถึงแล้วเนี่ย
อยากได้คันหนึ่งสี อยากได้สีชมพูที่เป็นรถไฟฟ้า
สีทนได้
ปอร์เช่ราคา6 ล้าน
จริงหรือเปล่า
6,999,900
โอ้โห7 ล้านแล้วอ่ะ
รถไฟฟ้า โอ้นี่ BM ตัวใหม่
ไหน BM อุ้ยสีเหลืองรถอะไรนะมา
โอ้
ดูดิ
รุ่นอะไรอ่ะ
ดูดิ
คันนี้หนูไม่น่าจะรู้นะ เป็นรุ่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ ที่นะวะ
เท่นะ โอ้โคตรเท่เลยอะกระจกอ่ะ
อ๋อ อันนี้รุ่นอะไรเนี่ยวะเหมือนฟอร์รารี่เลย
เฟอร์รี่เหรอ
เหมือนเลย
นี่ไงปอร์เช่มาแล้ว
ไปดูดิไปดู โอ้โห
โอ้นี่ปอร์เช่
เข้าไปดูดิ
มันสีชมพูนู่นข้างหลัง นี่ไง รถลูกคนหนูขับกัน
เข้าไปดูปาเช่ดิวะพี่อยากไปดู
คืออันนี้คือรุ่นอะไรนะ
เบลลี่
รุ่นเบอร์รี่
เบนลี่
เบอร์รี่
เบนลี่
เบอร์รี่
เบอร์รี่ก็เบอร์รี่ <laughs> นี่ไงเบนซ์มา
ปอร์เช่ที่หนูบอก
ไปดูดิไปดู
บอกว่าเข้าไปนี่
ไหน มันชื่อว่าอะไร
มันชื่อปอร์เช่กันเลย
ปอร์เช่อะไรอ่ะ
ไม่ได้
ไปเร็ว
มาไปดูไปดู
คันนี้สวยถ่ายรูปไหม
ไปยืนตรงข้างบนอีก
ไปยืนดีๆไป เออ
นี่ไง Ford Ranger Raptor
ไหนทำท่าฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ดิ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
เออ
Ford Ranger Raptor Generation ใหม่
<laughs>
พบกันได้เลยที่ศูนย์ Ford Ranger
อุ้ยรถอะไรนะมีตั้ง6 ล้อเลยว่ะดูดิรถอะไรมีตั้ง6 ล้อเลยนะ
ไหนหกล้อ
นี่ไงสีดำๆเนี่ย6 ล้อเลยเนี่ย
อุ้ยจักรยาน
<laughs>
เหรอ
ไหนไปดูมอเตอร์ไซค์ดิไปดูมอเตอร์ไซค์เหรอวะ
มาดู Ford Ranger Raptor กัน สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตาม EP หน้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย